ไฟใหม่มากเลยคันนี้นะ Toyota C-HR นะครับเป็น 1.8 Hybrid High นะรถเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เลยนะไปขับมานะครับคันนี้ราคา 729,000 บาทนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดปี 20 นะครับจด 21 ยางปี 23 เบิกใหม่นะคันนี้เป็นหลังคา black top นะภายในดำนะกระจกมองข้างเป็นสีดำนะมี blind spot มีให้นะครับมี lane keep มาให้นะครับมี adaptive มาให้นะรถสวยๆ แบบนี้ถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 729,000 บาทนะกับ Toyota C-HR ตัวนี้ black top สุดจริงๆ สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ วันนี้อยู่ผมเนทออโต้นะครับวันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะของปี 2020 นะครับ คันที่ FC เห็นคันนี้คือ Toyota C-HR นะ เป็น C-HR รุ่น 1.8 Hybrid High นะ ปี 2020 จด 21 คันนี้ตัวรถยังมีwarranty ศูนย์อยู่นะครับ 5 ปี 150,000 กิโลนะครับ ประกันแบตเตอรี่ถึงปี 31 นะ ถึงปี 31 แล้วก็ตัวระบบไฮบริดนะครับรับประกัน 5 ปีนะแบตเตอรี่รับประกัน 10 ปีนะคันนี้ยังสามารถเอารถเข้าศูนย์ได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายถ้าใครสนใจเนาะตัวรถประหยัดน้ำมันนะกับ Toyota C-HR รุ่นท็อปสุดของปี 20 ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย คันนี้ผมบอกเลยว่าออปชันเยอะมากนะออปชันเยอะมากนะครับหน้านี่ดูแบบปกตินะครับนะแต่ว่าโลโก้ตัวนี้มันเป็น 3D นะครับคันนี้มันมีตัวAdaptive นะครับแจ้งเตือนกันชนนะแล้วก็ล็อกความเร็วที่เป็น Cruise Control นะครับตามคันข้างหน้านะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามี 2 จุดนะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำ gloss high black นะครับเป็นสีดำ gloss high black นะครับไฟดวงหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มี dual projector ด้านในอีกอันเล็กนะครับระบบส่องสว่างนะครับแล้วก็ตัวโคมด้านในเนี่ยจะเป็นเม็ดกลมๆสีดำเงานะครับมันทำให้มันมีผลกระทบต่อแสงนะเวลาแสงจากโปรเจคเตอร์มันออกมาเนี่ยนะครับมันจะทำให้แบบคมชัดมากขึ้นนะครับดูสีเดิมๆเดิมทั้งคันคันนี้ผมไปเอามาเองเมื่อเช้านะครับไฟหน้าโคมแท้เดิมโรงงานรถคันนี้เนียนกริบเลยนะเนียนกริบเลยนะครับ ราคานะครับ729,000 บาทนะครับ729,000 บาทรถ warranty ทุกอย่างนะกับศูนย์โตโยต้าไปเลยคันนี้นะครับไฟตัดหมอกมีให้นะครับ ชุดกันชนนะครับสองฝั่งแนบสนิทเลยนะครับตัวนี้ได้ดิส4ล้อนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับคันนี้เป็นยางดันลอปนะปี 2023 นะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยเนาะนะครับเป็นยางปี 23 นะครับสำหรับใครที่ต้องการตัวรถที่เป็นทางเลือกนะ2ระบบนะกับเครื่องยนต์ 1.8 ไฮบริดนะ C-HR ใช้เครื่องเดียวกับ Corolla Cross นะครับเครื่องเดียวกับ Corolla Cross คือเครื่อง 1,800 ไฮบริดนะครับแต่ดีไซน์ตัวนี้ค่อนข้างจะล้ำกว่านะด้วยบอดี้รูปลักษณ์ดูเส้นสันขอบเว้าประตูนะครับมีสันตั้งแต่ข้างหน้าลงไปข้างหลังปุ๊บเส้นสีเดิมทั้งคันนะคันนี้นะกุญแจเป็นแบบนี้นะ smart keyless นะครับมี 2 ดอกนะครับโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับกระจกแท้เดิมทุกบานนะโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับกระจกแท้เดิมทุกบานนะกระจกโตโยต้า นะครับเดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้เป็นหลังคา black top เป็นหลังคา black top หลังคาดำนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตรงปลายมี ระบบ blind spot ให้ด้วย นะมี blind spot นะคันนี้ออปชั่นเยอะมากๆนะมี blind spot เบรกมือไฟฟ้านะเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับหน้าจอ touch screen นะ auto brake hold มีให้หมด นะครับตัวนี้รถเพิ่งมาเมื่อเช้าเนี่ยผมไปเอามานะล้างอย่างเดียวเลยล้างอย่างเดียวเลยนะความสวยความเนียนนะครับนะตัวรถไฮบริดเราก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีนะแต่คันนี้ถ้าซื้อก็มีประกันศูนย์เลยนะ เพราะว่ารถยังอยู่ใน warranty นะปี 2020 จบ 21 นะครับสีสวยๆดิส4ล้อนะครับแล้วพอเป็น black top ตัวพอเป็นรถสีนี้แล้วเป็น black top นะดูแบบล้ำสมัยมากนะครับน่าใช้งานนะน่าใช้งาน 729,000 บาทคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 109,000 นะ 109,000 นะโตโยต้าของคันนี้เขาเคลมไว้ 105,000 กิโลหรือ 5 ปีนะเพราะฉะนั้นคันนี้ยังเหลือ warranty นะครับเรื่องเลขไมล์แล้วก็เรื่องปีอีกนะครับ นะกับ warranty กับศูนย์โตโยต้าไปเลยสบายๆนะซื้อไปใช้หายห่วงนะครับตัวรถมีรับประกันจากศูนย์อยู่แล้วนะด้านถังนะครับมีเซ็นเซอร์ให้4จุดนะเซ็นเซอร์ให้4จุดแล้วไฟทับทิมย้ายมาอยู่ด้านล่าง ไฟทับทิมย้ายมาอยู่ด้านล่างสำหรับ CHR นะครับช่วงล่าง CHR จะเป็นแบบปีกนกอิสระ นะเป็นปีกนกอิสระซ้ายขวาเพราะฉะนั้นมันทำให้ช่วงล่างคันนี้ นิ่มนะครับนิ่มมากนะระบบส่องสว่างด้านท้ายนะครับเป็น LED นะเป็น LED นะทั้งหมดเลยนะ นี่ก็ LED อันนี้ก็เป็น LED นะครับกระจกบานหลังก็ Toyota แท้นะครับแล้วก็ตัวหลังคา black top ตัวหางหลังหรือสปอยเลอร์ก็เป็นสีดำ gloss Thai black นะครับคันนี้สีสวยนะรถจอดในร่มเลยไฟเบรกตัวที่3เสาวิทยุแบบครีบฉลาม นะครับตัวนี้เป็น5ที่นั่งนะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะ 1.8 Hybrid High เป็นตัวท็อปสุดของปี 20 ถ้าใครสนใจหรือต้องการก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ นะผมบอกเลยว่ารถสวยจริงคันนี้นะจริงๆมี CRV อีกคันหนึ่งแต่ว่า รถมันเพิ่งเข้ามาเหมือนกัน2คันคันนี้ CHR คันนี้ CRV นะคันนั้นเป็น 2.4 EL 7 ที่นั่งนะ คันนั้นนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปเลยเพราะว่ารถเพิ่งเข้าคันนั้นยังไม่ได้ล้างเนาะคันนี้ล้างเรียบร้อยนะครับรอแค่ปรับสภาพอย่างเดียว นะครับโครงสร้างด้านหลังนะของ CHR นะครับเดิมหมดเลย เนียนนะเนียนกริบ นะครับ นะเม็ดอาร์ครบนะครับแล้วก็หลังคานี่ เม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้ด้วยนะเป็น black top นะครับแล้วก็หัวน็อตไม่มีขยับ นะหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานเพราะสไตล์ ตัวรถของเขาอ่ะค่อนข้างล้ำสมัยอยู่แล้วนะครับเม็ดอาร์คครบเลยนะครับทุกจุดชัดเจน นะตัวรถเขาดีไซน์ค่อนข้างล้ำสมัยนะครับ พวกนี้จะไม่มีล้ออะไหล่แล้วนะครับมันจะเป็นที่เติมลม นะแบบอัจฉริยะ นี่นะครับ เสียบกับตัว AUX เอ้ยไม่ใช่ AUX สิเสียบ power outlet นะครับ ต่อสายมีสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ เติมลมได้เลยนะ แล้วก็เติมน้ำยา นะครับ มันจะไปอุดรอยรั่วในรถให้นะครับ นะคันนี้สวยมากสวยมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะตัว CHR ตัวนี้ก็จะมีกล้องหลังให้เรียบร้อยเนาะเป็น Black Top นะครับ หลังคานะไม่มีรอยเลยนะ รถใหม่มากนะคันนี้ ปี 20.21 เอ้ยปี 20.21 ดูสีนะครับ สวยๆนะยิ่งภายในยิ่งใหม่เลยผมขับมาเมื่อกี้นี้โอ้โหดูแผงประตูเป็นสีดำ นะครับขึ้นรูป นะกระจกเป็นออโต้ทั้ง4บานนะครับโครงสร้างสวยเดิม นะสวยเดิมนะครับดูนะ เห็นไหม ที่หนีบ robot ยังอยู่เลยคันนี้ไม่เคยเคลมสีเลยทั้งข้างนอกข้างในนะถ้าเคยเคลมสีด้านในนะไอ้ตรงแถบนี้มันจะหายไปนะมันเป็นเรื่องปกติอันนี้ไม่แปลกนะสำหรับใครที่ใช้รถ เป็นผมเห็นเป็นหลายคันเพราะว่าบางทีเรามีตัวประกันกับศูนย์ไว้อย่างเงี้ยแล้วประกันเรามันจะขาดหลายท่านก็จะเอารถไปเคลมสีปกตินะครับคันนี้เดิมทั้งคันนะครับเดิมทั้งคันดูนะเดิมทั้งคันนะครับ729,000 บาทนะครับกับ CHR คันนี้นะเป็นรุ่น 1.8 Hybrid High นะครับตัวเบาะด้านหลังเป็นสีดำนะเป็นสีดำไม่มีฉีกขาดนะครับเลขไมล์ 109,000 นะเลขไมล์ 109,000 ดูตัวเบาะเดิมๆไม่มีฉีกขาดแล้วตัวเบาะเขาพับได้นะ CHR นะครับพับลงมาอย่างนี้นะสองฝั่งเลยพับได้เลยนะเพิ่มห้องเก็บสัมภาระได้สบายๆนะครับนะหลังโครงหลังคา OR นะครับนั่งสบายมากนะคนขับยิ่งดีเลยอ่ะคนขับแบบขับสบายมากพวกพนักพิงพนักเท้าแขนมันระดับมันได้พอดีนะครับดูนะ ภายในเป็นแบบนี้เลย นะครับ นะรถสวยๆแล้วแผงประตูเป็นสีดำเหมือนกันนะครับตัดด้วยสีดำเงา นะครับแล้วก็สีเทาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโทนอีกสีหนึ่ง นะครับสวยๆกระจกทุกบานโตโยต้าแท้นะครับ นะตัวนี้ต้องบอกว่ารถได้ warranty เนี่ยมันคุ้มตรงนี้นะประหยัดน้ำมันช่วงนี้คนหาเยอะนะครับสำหรับ CHR เพราะว่า หลายท่านอยากใช้ไฮบริดแหละแต่ไม่อยากใช้เครื่อง 2,500 เหมือน Camry อะไรอย่างนี้ก็เลยต้องดูเป็นพวก CHR หรือ Toyota Cross นะครับนะแผ่นเพจนะครับ November ปี 20 คันนี้จด 21 ผลิตไปปี 20 จด 21 นะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะใหม่ๆนะครับเบาะใหม่ๆตัวรถไม่มีกระทบนะครับรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งาน นะครับ คันนี้อุปกรณ์ครบกุญแจ2ดอกนะครับแล้วก็ คู่มือมีให้นะครับคู่มือการใช้งานหน้าจอนะครับเพราะว่าจอตัวนี้มันเป็นจอ pop-up นะครับกระจกก็เป็นสีดำเห็นไหม นะพอรุ่นที่เป็น Black Top กระจกดำมันจะเป็นตัวท็อปของ Toyota นะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะ manual นะครับสำหรับ CHR เนาะ นะครับผมบอกเลยว่าสวยเดิมนะดูประตู นะครับเนียนมากเนียนกริบเลยคันนี้นะครับ729,000 บาทนะครับสำหรับ FC ท่านไหนที่สนใจในตัว CHR คันนี้ก็รีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะอันนี้ในหน้าปัดเรือนไมล์ นะหน้าปัดเรือนไมล์นะ109,000นะเมื่อเช้าผมขับมา ขับนิ่มขับง่ายนะครับ แล้วก็ด้านในออปชันค่อนข้างเยอะนะครับ หน้าจอ Toyota ที่เป็น Pop Up นะครับ แอร์ที่เป็นออโต้นะครับ แบบ Dual Zone แล้วก็มีกรองอากาศนาโนมาให้นะครับพวงมาลัยเป็น Full Multi Function นะครับ ซ้ายและขวา นะคันนี้มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ Lane Keep ให้ นะครับ มี Lane Keep ให้ นะครับ นะนี่แจ้งการเตือนออกนอกเลนนะ เพราะว่าคันนี้มันมีเรดาร์อยู่ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ นะที่ปัดน้ำฝนออโต้ นะครับ นิ่มๆ ใช้ง่ายๆ สบายๆ นะครับ หน้าจอ touch screen นะแอร์เป็นออโต้แบบนี้ นะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ แยกอิสระซ้ายขวาก็เราจะใช้ดูโอเราก็กดเปิด เราก็ลดฝั่งนี้เอาเป็น 24 25 อย่างนี้ นะครับนะถือว่าสมบูรณ์นะหน้าจอตัวนี้ก็มีกล้องมาให้ นะอันนี้เป็นจอตัวใหม่นะ เป็นจอที่ Apple CarPlay Android Bluetooth ได้ อันนี้เป็นจอตัวใหม่ นะครับ เป็นจอตัวใหม่เลยเนี่ยมี Navigator ในตัว นะครับ นะรถอันนี้ผมไปเอามาจากศูนย์โตโยต้าเมื่อเช้านี้ นะ เป็นจอตัวใหม่นะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ สวยๆ เบรกมือไฟฟ้านะครับ น้ำโหมดการขับขี่นะครับ EV Mode 100%ได้เลย แล้วก็มี Auto Brake Hold Traction Control นะเกียร์อัตโนมัติไฟฟ้า CVT นะครับ นะเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะว่าตัว CHR คันนี้นะครับจะสวยขนาดไหนแล้วน่าใช้งานขนาดไหนนะครับท่านใดที่ต้องการตัวรถแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ผมบอกเลยว่าของสวยๆนะครับ มาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ รุ่นนี้เป็น Hybrid High ด้วยนะ ดูเปิดฝากระโปรงมานะ เดิมนะครับ สติ๊กเกอร์ครบเม็ดอาร์ครบนะครับมอกครบ นะครับ นะเลยบงเลเบลเดิมครบหมด นะครับ สวยเนียนกริบเลยนะครับดูหัวน็อตนะครับไม่มีขยับ นะครับไม่มีขยับนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบ นะครับ ซอก A ซอก B เป็นไง เดิมไหมข้างใน นะครับ ไฟหน้านี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ดูนะ โครงสร้างตัวรถเป็นไง สวยปิ้งเลย นะ paint mark ยังอยู่เลยนะ ตรงเครื่องยนต์นะ paint mark ยังอยู่เลย นะเครื่องยนต์เป็น 1.8 ไฮบริด นะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ กับตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้รับประกันศูนย์โตโยต้าอยู่นะครับ ใช้อีกยาวนะ รับประกันถึงปี 2031 นะครับ แบตเตอรี่รถยนต์เปลี่ยนให้แล้วนะครับ ใหม่ๆเลย โครงสร้างตัวรถสวยๆ แบบนี้นะครับ คันนี้คือ Toyota C-HR รุ่น 1.8 Hybrid High นะครับ เลขไมล์ 109,000 นะครับ warranty ทุกอย่าง warranty ทุกชิ้นนะครับ ใครอยากได้รถสวยๆ แบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ